แรงขับทางเพศหรือแรงขับความเป็นความสำคัญเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งใช่ไหมแล้วผู้ชายเนี่ยมันต้องการเชื้อเพลิงเนี่ยไปคว้าเป้าหมายไปทำภารกิจสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเชื้อเพลิงที่บ้านไม่ได้อย่างเช่นทะเลาะกันผู้หญิงงอนผู้หญิงจะไม่มีอารมณ์ที่จะนอนกับผู้ชายแต่ผู้ชายเวลาทะเลาะกับผู้หญิงฮีทของอารมณ์ทางเพศมันจะขึ้นและผู้ชายต้องการระบายเพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายทะเลาะถ้าภรรยารู้ทันใช่ไหมจับมารีดพิษก็จะความสัมพันธ์ดีแต่ถ้าผู้หญิงงอนและไม่รู้เรื่องนี้การทะเลาะกันจะยิ่งรุนแรงแล้วผู้ชายบางคนก็จะพุ่งไปหาพลังงานที่อื่นแทนนี่คือที่มาของการนอกใจเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตว่าผู้ชายคนไหนที่ภรรยาปฏิเสธเรื่องบนเตียงฮีทผู้ชายมันทนไม่เหมือนกันนะต้องเข้าใจผู้ชายบางคนทนได้1อาทิตย์บางคน3วันบางคน1เดือนบางคน2เดือนแต่ไม่เยอะผู้ชายที่ทนได้น้อยคือผู้ชายที่แรงขับสูงซึ่งผู้ชายพวกนี้จะเก่งผู้ชายที่แรงขับทางเพศสูงผู้ชายคนนี้ก็จะทำงานเก่งประสบความสำเร็จหาเงินเก่งแต่ผู้ชายที่แรงขับทางเพศต่ำผู้ชายคนนี้จะขี้เกียจติดยาเป็น loser ไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็มีอะไรก็ตามเมียบางคนก็เป็นแมงดาเพราะนั้น key คือถ้าเราไม่จัดการตรงนี้ผู้ชายที่มันเก่งๆมันจะไปหาที่อื่นเราจึงเห็นว่าผู้ชายที่มันหาเงินเก่งก็มักจะมีความเจ้าชู้เพราะว่าผู้หญิงต้องไปดูแลลูกใช่ไหมมันก็ไปหาที่อื่นมันก็มีแรงในการกระชุ่มกระชวยเพราะฉะนั้นมนุษย์เราทำตามแรงขับสัญชาตญาณเสมอเราอย่าไปคิดว่ามนุษย์ทุกคนจะทำตามจิตสำนึกถูกผิดนะตัวนี้มันน้อยบางคนเท่านั้นที่ทำได้คนที่ไม่ค่อยมีปมอ่ะเวลามันมีปมเนี่ยมันจะทำให้พวกแรงขับด้านมืดมันจะทำงานแรงกว่าปกตินะครับแต่คนที่แบบถูกเลี้ยงมาอย่างดีมี self-esteem สูงอะไรพวกนี้ก็จะสามารถตัดสินใจอิงตามตัวนี้ได้แต่ผู้ชายที่เป็นประมาณนี้มีน้อยใน100คนอาจจะมีประมาณ 3-5 คนเพราะนั้นโอกาสที่เราจะไปเจออีกแบบนึงอ่ะสูงกว่าเยอะเลยแต่มันแก้ได้เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็เป็นประเภทหลังคือเป็นประเภทมีความ toxic มีความเป็น loser อยู่ในตัวคนเดียวเลยก็มีปัญหาในทุกด้านของชีวิตเหมือนกันคุมอารมณ์ไม่อยู่บางทีก็น้อยใจภรรยาก็แบบเอาแต่นอนอะไรแบบนี้หรือพูดจาไม่ดีอะไรก็มีทุกอย่างอะไรแบบนี้